คุณเคยจินตนาการหรือไม่ว่าสัตว์เพียงตัวเดียวสามารถกำหนดชะตากรรมของอาณาจักรทั้งหลายได้อย่างไร ลองนึกภาพช้างศึกตัวมหึมาที่กำลังวิ่งผ่านไปทั่วสนามรบโบราณขนาดร่างกายอันใหญ่โตของมันสร้างความหวาดกลัวแก่แนวศัตรู และการปรากฏตัวของมันสามารถพลิกผันสงครามที่กำหนดชะตาของชาติได้ในวิดีโอนี้ เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อว่าช้างศึกได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาลอย่างไร ยักษ์ใหญ่ผู้สง่างามเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังและความเป็นกษัตริย์เท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องจักรแห่งกลยุทธ์เป็นรถถังหุ้มเกราะแห่งยุค และเป็นสัญลักษณ์มีชีวิตของความแข็งแกร่งแห่งสยาม ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงกรุงศรีอยุธยา และเข้าสู่รัตนโกสินทร์ช้างศึกคือหัวใจสำคัญของทางการป้องกันและการรุก และบทบาทของมันนั้นยิ่งใหญ่เกินจะบรรยายได้มันไม่เพียงใหญ่โตในทางกายภาพ แต่ยังยิ่งใหญ่ในด้านอิทธิพล เป็นตัวแทนของพลังอำนาจและภูมิปัญญาทางการสงครามของสยามลองนึก ภาพสนามรบที่ทหารเดินเท้าต่างสั่นสะท้านเมื่อเผชิญหน้ากับป้อมปราการเคลื่อนที่เหล่านี้ ที่ซึ่งกษัตริย์ทรงขี่ช้างเข้าสู่สงคราม เพื่อแสดงอำนาจศักดิ์สิทธิ์และความกล้าหาญการยุทธหัตถีอันโด่งดังของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือหนึ่งในช่วงเวลาที่เป็นตำนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เป็นการปะทะกันที่ถูกจารึกไว้ในพงศาวดารภาพวาดและแม้แต่ภาพยนตร์แต่เหนือกว่าช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ บทบาทของช้างยังถูกสอดแทรกอย่างลึกซึ้งในโครงสร้างทางทหารยุทธวิธีและธรรมเนียมราชสำนัก พวกมันได้รับการฝึกฝนให้บุกกระทืบ และทำลายแนวข้าศึก ทำลายลูกขบวนที่ไม่มีทหารเดินเท้าคนใดสามารถต้านทานได้ พร้อมพร้อมเกราะและบางครั้งติดอาวุธไว้บนหลังพวกมันจึงกลายเป็นแท่นทำลายล้างเคลื่อนที่กันนั้น การใช้ช้างไม่ได้มีเพียงแค่กำลังดุร้ายเท่านั้น แต่ยังถูกผสานเข้ากับแผนการรบที่วางไว้อย่างรอบคอบ ใช้ในการลำเลียงเสบียงเสริมขวัญกำลังใจและแม้แต่เป็นอาวุธทางจิตวิทยาข้าศึกต่างรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับกองช้างศึกของสยามเท่ากับการต้องเจอทั้งพลังมหาศาลและความหวาดกลัวเชิงสัญลักษณ์ กษัตริย์ผู้ทรงช้างถือว่าได้รับการแต่งตั้งโดยสวรรค์อำนาจของพระองค์ได้รับการเสริมด้วยความเชื่อมโยงทางศาสนาของช้างในพุทธศาสนาและฮินดู สิ่งนี้ทำให้การรบที่เกี่ยวข้องกับช้างไม่เพียงมีความสำคัญทางทหารแต่ยังมีน้ำหนักทางจิตวิญญาณอีกด้วยทำให้ชัยชนะเสมือนถูกลิขิตและความพ่ายแพ้นั้นเลวร้ายลึกซึ้งอาณาจักรอยุธยาได้พัฒนาสงครามช้างจนสมบูรณ์แบบ โดยใช้ช้างจำนวนมากและจัดกองพลเฉพาะในกองทัพภาพนักรบที่ประจำการบนหลังช้างพร้อมพร้อมหอกยาว ดาบหรือแม้แต่ปืนไฟได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจแห่งสยามพงศาวดารบันทึกไว้ว่าทั้งสงครามสามารถถูกตัดสินได้โดยตำแหน่ง ความกล้าหาญและความอดทนของช้างศึก โดยมีควานช้างผู้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมสัตว์ยักษ์เหล่านี้ท่ามกลางหากระสุน มันไม่ใช่สิ่งที่ปราศจากความเสี่ยง เพราะช้างอาจตื่นตกใจหันกลับทำร้ายฝ่ายเดียวกันหรือถูกฆ่าตายภายใต้บาดแผลและการควบคุมพวกมันต้องการทักษะและความกล้าหาญอย่างมหาศาลแม้จะมีอันตรายเหล่านี้ แต่พวกมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เป็นเวลาหลายศตวรรษ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญทางการทูตช้างถูกใช้เป็นของกำนัลระหว่างกษัตริย์และอาณาจักร เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองและพรจากสวรรค์การครอบครองช้างเผือกถือเป็นเครื่องหมายแห่งความชอบธรรมและพระบารมีที่สวรรค์ประทานทำให้เสถียรภาพของราชบัลลังก์ผูกพันโดยตรงกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นอกเหนือจากสนามรบ ช้างยังช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานของสยามลากไม้ลำเลียงเสบียงและถางพื้นที่บทบาทคู่ของพวกมันทั้งในฐานะกรรมกรและนักรบทำให้พวกมันเป็นกระดูกสันหลังของอารยธรรมไทย เมื่อปืนใหญ่และยุทธวิธีการรบแบบใหม่เข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความสำคัญของช้างศึกค่อยๆลดลงภายในปลายศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า พวกมันไม่สามารถสู้กับสงครามที่อาศัยดินปืนได้อีกต่อไปทว่าบทบาทเชิงสัญลักษณ์ของพวกมันไม่เคยเลือนหายแม้แต่ทุกวันนี้ช้างยังคงเป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์และวัฒนธรรมของไทยถูกเฉลิมฉลองในงานเทศกาลวัดและอนุสาวรีย์พวกมันเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งความยั่งยืนและความเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครื่องเตือนใจถึงยุคที่อาณาจักรถูกสร้างขึ้นบนหลังของพวกมันและปกป้องไว้ด้วยพลังของพวกมันการเข้าใจว่าช้างศึกเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไทยอย่างไรไม่ใช่เพียงการเล่าถึงสงครามหรือยุทธศาสตร์แต่เป็นการเข้าใจว่าสัตว์ชนิดหนึ่งได้ถักทอเข้ากับอัตลักษณ์ศาสนาการเมืองและการอยู่รอดอย่างไร อิทธิพลของพวกมันแผ่ซ่านไปถึงศิลปวรรณกรรมและพิธีกรรมกำหนดไม่เพียงแต่สงครามแต่ยังรวมถึงความทรงจำทางวัฒนธรรมของชาติทุกคนไทยต่างรู้จักเรื่องราวการยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรและทุกผู้มาเยือนได้สัมผัสกับช้างในฐานะสัญลักษณ์มีชีวิตแห่งเกียรติยศในอดีต การที่จะชื่นชมประวัติศาสตร์ไทยได้อย่างแท้จริงต้องเข้าใจช้างที่ก้าวเดินอยู่ในนั้นแบกกษัตริย์เข้าสู่โชคชะตาและทิ้งร่องรอยที่สะท้อนก้องมาหลายศตวรรษวิดีโอนี้ขอเชิญคุณก้าวเข้าสู่ประวัติศาสตร์นั้นเพื่อเป็นพยานในเสียงฝีเท้าดังกึกก้องการปะทะของกองทัพและความศรัทธาอันลึกล้ำที่โอบล้อมสัตว์ยักษ์ผู้สง่างามเหล่านี้นี่คือเรื่องราวของความกล้าหาญความศรัทธาและการเปลี่ยนแปลงของวิธีที่สยามพงาดอปกป้องตัวเองและปรับตัวโดยมีช้างอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งและเมื่อเราปิดท้ายการเดินทางครั้งนี้โปรดจดจำคำพูดสุดท้ายที่สะท้อนถึงมรดกของพวกมันช้างศึกเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไทยอย่างไวรัสการ